เทละบาทกันนี้ไปหาเล่นทางไหนบุ
อืม เพิ่นก็ไปอยู่เป็นหมู่หน้าไหลเนาะนาน
ไม่กัน
<laughs> พ่อใหญ่กันอยู่ <laughs>
มันต้องมีม้วนเสา
เออ นอนเฮียงกันอยู่ <laughs>
โอ้ ยก
ซื่อๆนะปีซื่อๆของนาปีมันเฮ็ดผู้เดียวก็ได้
ยกง่ายๆนึง
แม่ยายจ้อยก็เอาไว้ไว้อยู่นั่งอยู่หั่น
ไม่จ้อยให้ยกดู
เออแม่ยายจ้อยยกดู
เออมันก็ว่าเจ็บมือ
ได้
ว่าฮะ
มันก็สิได้อยู่
เพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าก็บ่บ่ทอนาปีข้อยไปมาแล้ววังหั่น
เจ้าความไปพุ่นบ่
อืม
เจ้ากากใจ
เอาเพิ่นเฮ็ดดีคือหยังนี่แหม เพิ่นเฮ็ดตอกไม้ไผ่เป็นๆพู้นน่ะเทียดๆๆๆๆอยู่
คันมันบ่รอดตีอ้อยโอ้ยมันก็ นี่แหละมันมีแต่ตัวน้อยๆหันเห็นบ่พุ่นน่ะ
พู้นน่ะ อื้อแล้วคันสะดุ้งน้อยมาลงนี่สิได้อยู่ดีนี่เนาะ
อืมพุ่นน่ะ
ฮา ส่วนเฮายกขึ้นผัดออกมันบ่นะปี
แม่น มันยกขึ้นมันอัน กระตาก
บาทนี้ได้หลายกว่าบาทวังหัน
ฮะ บ่แล้วสองเส้นนี่ละ สองเส้นเอ็นสามสิบเนาะ
นั่นน่ะ ได้ ได้ก็วังหันบ่ฮึนะปี
ว่าก็สิประมาณเดียวกัน
เออ ปลารถตัวนั้นติดมือนี่แม่นบ่หั่น
จักจักติดแต่มื้อไหนมันมื้อคืนก็บ่จักละอ้อย
ชึบเออ ชึบ ได้อยู่ นั่น เรียกพร้อม
อืม
เรียกพร้อม
เรียกไปหยังบอกเลย
ปลา
ได้ไปที่เดินก็ถึงเมื่อเดียวนี้
ว่ามันได้อยู่บ่
อ้าวนี่เด็กพี่น้องปลา
ไปที่เดินพอเอาไว้แต่สองสามตัวนี้เด้อ ที่ไปใส่
ออกตัว
แอง
ของเจ้าบ่ได้บ่ยาย
ได้ยังไงว่าเฮ็ด ยังว่าเถียงกันอยู่นี่ว่าเฮ็ด
ข้อยก็เห็นมาเฮ็ดแต่โดนๆเฮ็ดแตะกอนหมู่แตะน้ำพันมาพุ่น
โอ้ยเฮ็ดแต่ก่อนหมู่พุ่นแล้ว เฮ็ดไว้เฮ็ดแต่ปีกายนี่เชื่อบ่แล้วเชื่อ
เรียกปลา ปลากระแยง
ถ้าหักเนียงมันยังมีมันตายเร็วคันจะหักเนียงมัน
มันก็สิหักนี่มันมันก่ออันนั้น
มันของอันแยง
อืมมันแข็ง
หักรวดภูเขาไปคั่วมันจังบ่ยาก ทีนี้ปลาขาวน้อยเอาลงตรงนี้ นั่น สวดสวดเลย สดสด น้ำขึ้นก็หมู่บ้านอยู่ดีเนาะ
ขึ้นก็หมู่บ้านนี่ละอ้อยเห็นบ่
อืม
หมู่บ้านนี่มันบ่มันบ่มาหมุนอยู่ขาสะดุ้งนานบ่มื้อนี้ได้แขนนั่นหินเด้
อืมอืม เออ ว่าน้ำมันบ่หมุนป่านนี้แม่เนาะ
อืม
ป่ายังบ่มาอยู่เนาะ
อืม
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา สิเอาบ่หวาดบ่ไหว พุ่นน่ะปลาแล่นสวดๆอยู่ เออพุ่นน่ะ นั่นล่ะเขาไปตักเอาจั่งซั้นล่ะ
นี่ล่ะอ้อยมันนั่นอยู่หูสร้างมันเต้น
พักๆพักๆอยู่
ปกติมันสิหลายกว่านี้อยู่มันบ่ทันนี่
อืม
เต้นหูสร้าง
เต้นอยู่ผากๆอยู่
เออ
ยายล้านยกไปยายล้าน
ให้ก็หมู่บ้านนี่อยู่หมู่บ้านยกขึ้นไปได้กับผู้
เออ <laughs> ตั้งสิเฮ็ดใส่อาจารย์สะดุ้งซื่อๆนี่ล่ะฮ้านก็เลย สะดุ้งก็เลย <laughs>
กระดูกที่เข้า
พุ่นน่ะอุ่นตุ้นอุ่นตุ้นขึ้น จนดังแอดแอดเนาะ
พันปีนั่นเต้นตวดตวดดีเนาะไอ้เนาะ
เออเออ
ช่วงหน้าได้หลาย
ค่ะอัน อันนี้เพิ่นเป็นหยังคือย่านแห้งแต่ทั้งหน้านี่ ปลาสิออกเด้เนาะ
ประเดี๋ยวข้างหลังอันนั่น
เนาะ
ที่ตั้งอันไอ้ป่าเท่มาข้างที
เออ
ย่ำเขาเอาปลาจังง่ายกันว่า
อืม บัดสิขึ้นเราย่านปลาออก
เอาไม่อยากให้ผู้ใดล่ะ
ขี่จุลูดจุลวดไปแท้
เนาะเดี๋ยวแห้งอุบาทแต่บ่เคยเดี๋ยวจังอยู่อันนี้คือเด็กของเขาคือ
จอดแล้วบ่
จังแล้ว
จุลูจุลูไปเลยติ
ไม่เสีย
อุ้ยน้ำบ้านกุดข่าเด้อจ้าอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี เขตติดสกล ใกล้ๆกับแม่น้ำสงคราม ได้อยู่ตัวหนึ่งสองตัวปลากำลังมา
ปลามันตัวใหญ่นี่สะดุ้งสองหางนี่
เตี้ย
เออแล้วมันตัวน้อยที่ของหน้าเด้
อ๋ออันนี้สองเส้น
อือมีสอง
อืม
อันนั้นสองหาง
อืมสาวเอาสาวพุ่นน่ะเฮ็ดดีแท้มองจับแหม
เจ็บมือก็เลยบอกหาว่าไปเจ็บว่าเจ็บมือน่ะเจ็บมือแห้งมันเมือนมันไม่ขาจับมันเมือนหรือว่า
อืม
ไม่บอกมาหาว่า
เต้นพักพีกพักพีกอยู่
เป็นป้องป้องมันก็รอดไป
เฮ้
คุณ
สวดสวดอยู่
วันนี้ปลานี่หลายอยู่บัดนี้
สวดสวดอยู่
มีหลายหลายอยู่ อะกระโดด
แล้วกระเดิดก็ได้
อืม
ก็เจ้ามาบอกว่าเอาไว้ให้ในเด้อ <laughs> ติดปากกระเดิด นั่นน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ปากกระแย่งก็ได้บาทละตัวสองตัวเนาะ
เออ
อืม ปวดแขนย้อนแล้วเนาะ
อืม
บาทได้หลายๆนี่ก็ เป็นเงินเป็นทองทั้งนั้นเล็กๆน้อยๆก็เลย ไปเจ้าขึ้นไปตั้งเทิง <laughs> จังไหนก็ไปกวางเราลงมา
ขึ้นไปแล้วก็ลงมาติ
อืมดีดีดี บ่หก ปีกายมันอยากนี่อยู่
มันบ่อยากมีจังได้มันนั่น อันนั่นแหม่มันบ่ได้ มันค่าโค่นเห็นบ่
อืม แม่ป่าเสียบท่งก็ได้ ปลาได้จ้าปลาโอ้ลูกตุ้มตัวนี้
เออหิน
อืมมันเลิกอยู่
เห็นเพราะว่าอัน มันอัน มันลอย อันเอาหินลงป่าจังบ่ตายนะ
เออ หักยังพร้อม
มันลูกของมันขึ้นปักอัน มือหน้าจนว่า ปวดสักจะ ลงอย่างเดียวละ ย่าน
อืม
สองตัวใช่ไหม สองตัวสามตัวอยู่ มีไงไหล ไงไหล
เอาเด้อปากกระเดิดเจ้า
มาเอาแม่ปลากระเดิดเจ้าน่ะ สามตัวมาเอามาเอา
ปลากระเดิดเอาไปกินลูกน้ำ ตัวบักอ้วนไงเอาไปใส่โอ่งเหลือแต่หัวโคโล
คันว่ากินอันแม่งงแง่งกับ
อืม
กับพันขึ้นเดี๋ยวจะหัวเหรอ
เหลือแต่หัวโคโล
เออหัวโคโลจ้อยแกกแวกซะโอ้ย
ปลาอสมอ